อ๋อสวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนวันนี้พาพี่น้องเบิ่งสกีจ้า สเก็ตน้ำแข็ง <coughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยเล่นเนาะจ้าไอซ์ฮอกกี้ นี่ก็สิเป็นเด็กน้อยโรงเรียนพามาเล่นจ้าพี่น้อง ครูพาเด็กน้อยมาเล่น เฮ้ <coughs> เนี่ยจ้าสิเป็นพื้นน้ำแข็งแบบนี้เด้อพี่น้อง เคยหัดเล่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าหั้นเล่นยากอยู่เด้อจ้านี่เด้อ กลุ่มจ้า นี่อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง <laughs> มาแล้วเด็กน้อยเล่นมาแล้วพี่น้อง นั่นเด็กน้อยน่ารัก วันนี้พามาเบิ่งเด็กน้อยเล่นสเก็ตน้ำแข็งจ้า <coughs> เด็กน้อย happy
Ja.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Oj, oj, oj.
แกล้งกัน <coughs> อีกกลุ่มหนึ่ง
En som krymper.
<coughs>
<laughs> Lite, lite.
อ๋อ นี่จะเป็นเด็กน้อยอนุบาลนะจ้า พี่น้องมาเล่นนำเด็กน้อยเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ ฝากเบิ่งคลิปสักสามนาทีขึ้นไปแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าสวัสดีจ้า